สวัสดีครับวิดีโอนี้เตือนความทรงจำตัวเองนะครับ วิดีโอนี้ก็เป็นการ แก้โจทย์Calculus นะครับแก้โจทย์เป็น Limit เนาะ โจทย์ก็คือนี้นะครับ Limit ตัวนี้ x เข้าใกล้0แล้วก็มี absolute 3x ลบ1ลบ absolute 3x บวก1ส่วนด้วย x นะครับ อันนี้เป็นแสดงวิธีเขียนมือนะครับผม ก็ ทำออกมาแล้วนะครับในฝั่งของ ฝั่งที่ x เข้าใกล้0ทางด้านซ้ายก็จะได้ลบ6นะครับ x เข้าใกล้0ทางด้านขวาก็จะได้ลบ6เหมือนกันนะครับ คำตอบจะคือลบ6นะครับ แล้วก็ ผมจะลองใช้ตัว เครื่องคิดเลขนะครับเป็น Fx-991es plus นะครับ เตือนความทรงจำตัวเองไปด้วยนะครับ จะแก้ Limit ยังไงนะครับตอนนี้กด เคลียร์แล้วนะ โจทย์คืนนี้นะครับ แล้วก็ตั้งขึ้นมานะครับอันนี้กดเศษส่วนก่อนปังเขาให้ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะคีย์ตัวนี้ก่อนนะ x ตัวข้างล่างก่อน เลื่อนลูกศรลงมาข้างล่าง ก็พิมพ์อยู่ข้างล่างแล้วนะ แล้วก็กดตัวแปร x นะครับตัวนี้นะแต่ต้องอัลฟาก่อนหนึ่งที แล้วก็กด x นะครับ จากนั้นเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ กด absolute 3x ลบ1นะครับ ก็ absolute อยู่ตรงนี้ abs นี่นะครับ แต่จะต้องกด shift ก่อน shift ตึงก็จะได้เครื่องหมายนี้ออกมานะครับ แล้วก็3 3ตัวแปร x ลบ1นะครับ แล้วก็ ออกมาข้างนอก ใส่ลบแล้วก็ absolute อีกทีนึง เป็น3x ไม่ใช่ เป็น3 alpha x นะครับ บวก1อันนี้จะเห็นได้ว่ากดเครื่องคิดเลขตั้งโจทย์ครบแล้วนะก็จะเป็น ข้างบนเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วจากนั้นกดไหนต่อนะครับ จากนั้นกดนี้นะครับ CALC เนี่ยกดหนึ่งทีตึง แล้วมันก็จะถามว่าค่าของ x คือเท่าไหร่นะครับ จะเห็นได้ว่าในโจทย์เนี่ย x เข้าใกล้0นะครับ แต่ของเราจะมี2 step ก็คือ0ทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวา แล้วผมจะ test 0ทางด้านซ้ายก่อน ทางด้านซ้ายที่มีเครื่องหมายติดลบข้างบนหัวมันนี่นะ ผมก็จะใส่เป็น ทางด้านซ้ายใช่ไหม ก็จะใส่เป็น ติดลบ 0.000001 อันนี้คือค่าเข้าใกล้นะครับ ก็กดเท่ากับปั้ง ก็จะได้ลบ6นะครับลบ6ดูจุดตรงนี้นะ ก็ได้ลบ6ไหม ก็ได้ลบ6นะครับ โอเค ผมลองกดใหม่นะครับ กดนี้ กดอีกทีหนึ่งตึ้ง หลังจากที่เราใส่ทางด้านซ้ายแล้ว เราก็ลองทางด้านขวาบ้างก็ 0.0000001 กดเท่ากับ ตึ้ง ก็ได้ลบ6นะครับลบ6ลบ6เดิมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ